โบ โอ้โอ้อาช่วยด้วย
มาแล้วเต้ โหเต้มันมีปืนว่ะ ไม่สามารถช่วยมึงได้ไอ้เต้มันไปหามึงแล้ว แต่เธอ
ก็มาเดี๋ยวกูมีปืนละ15 15 ลบ 15จะมากสวย
เฮ้ยสวยสวยสวย สวยสวย ทำไมไอ้เหี้ยนี่มันเดินไปไหนวะ ฮะ
ฮะ
กดคิวทำไมอ่ะ มีคนอ่ะว้ายไอ้เหี้ยมีคน
นี่ไหนอ่ะอ๋อมันเป็นเวทนี่ข้างหน้ามึงเลยครับ เจ็บมากตรงกู ลง
กลับมา
เจ็บมากเจ็บมากคนเนี้ย
เต้กลับมาก่อนมึงก็กลับมาก่อน
สวย
นี่เราไอ้ตัว
โอ้หน้ากู โอ้หน้าตัวสควอตที่ใหม่
โว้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 ได้กลับเลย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 กูทำเลยไปแล้ว โอ้รันบรูรันรัน้
ไอ้เหี้ยเอ ยไม่มีกอ ชิบหายเหอะตายปะเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย อย่าพึ่ง ชาร์จหน่อย เฮ้ยเหี้ยหน้ากูไอ้อาร์ตช่วยกูด้วย
ใช่เหรอ
เออหน้ากูเลยอาร์ตมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่คนเดียวคนเดียว ชาร์จเลยเออ เอาหน่อยอาร์ตเอาหน่อยเพื่อน เออ coming coming man coming นี่ โอ้โหโล่หมดเลยระเบิด
เฮ้ย 50 50
ไม่รู้เท่าไหร่แต่โดนระเบิดกูหมดเลย
เฮ้ย เข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อกูไม่รู้เหมือนกันเข้าเนื้อตัวนึงอะ
เจ็บมากเจ็บมากหนึ่งคนเจ็บมากใกล้ตายแล้ว สวย เออ ซ้ายตัวหนึ่งอ่ะลองตกกูตกมาแล้วตกกูมาแล้ว อัพอยู่ตรงโลกกูได้นะ กูปั๊มกรอบแป๊บ อุ้ย มันยิงแม่นยังอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย P20 กูถามจริง โหดจังอะ หรือมัน
รอเลยรอเลย
I got you in my sight ไว้เหี้ย
มาเล่นเอาคอนเทนต์เปล่าไอ้เหี้ย
เออว่ะเป็นไม่ได้ที่พูดมามีเหตุผล
คอนเทนต์โปรไอ้สัตว์
<laughs>
กูได้ยินละกูได้ยินละ
เราจะไปปะ
ดมกลิ่นได้ดมกูได้กลิ่นละ
อ่ะเราอยู่ในวงอยู่แล้วด้วยเอ้ยมึงต่อก็ได้เดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อน
ไอ้ล้มล้มล้ม
ลบไป50คนนึงหน้าเลย สวย สวยครับ
เก่งจริงๆเลยที่ยิงวิงแมนเนี่ยสัตว์มานี่ดิ
โคไปอยู่ ลบไป 16ลบไป 13ลบไป 40
ฮะ มานี่ดิ ไอสัตว์แตกหมดเลยไอ้เหี้ย
ลบ1
ไอสัตว์
สวยสวย วัดลองตาย
ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันได้ปาระเบิดมาเต้มึงอะจะตาย
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยทำไมวางโลไม่ได้ตรงนั้นนะ กดวางแล้วแม่งกลับไปข้างหลังอะ มีคนบิน
ด้านขวามีคน
ข้างๆนี่ยิงกูอีกแล้ว โว้ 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 โว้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  โว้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  โหได้หมดเลย เหี้ยกูแม่งเจมส์บอนด์วะ Jesus Christ Jason Bourne โหได้หมดเลย โอ้ยใครเปิดประตูเนี่ยเหี้ย เพื่อนอยู่ไหนอะ เหี้ยกูต้องตามวะ สวย <laughs> เหี้ยคนเดิมเฉยเลยได้แชมป์มาก็เอาเลยดิเดี๋ยว
จิบบี้แม่งโคตรโชคดีเลยสัตว์
ทำไมวะ
กูโดนอันติตัวเองดูดอยู่เหี้ย
I'm the jump master.
กูเลยสมเพชตัวเองชิบหายเลยสัตว์
สองคน
เฮ้ย ไอ้ตรงเหี้ยนี่มันเป็นกระจกเหรอวะ
เฮ้ยเอาว่ะก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยสวย เฮ้ยเก็บกูเก็บกูเอ้ยสวย เฮ้ยอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยเหี้ยเหรอวะ
อุ้ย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 เอาว่ะ เป้าดูดอะเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ อาจจะเฮิร์ตเยอะมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเข้าเนื้อ-45ไอ้-48อัดจะตายละ
โอ้
ใช่ไหม <laughs> เอาอะไรแอมโม โอ้ เอาละ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยสวย
เหี้ยก็แตกแล้วพอใจแล้ว
โอ้ย เฮีย แล้วกูเกิดเลย คือคำรังพระโอ้โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ มันเข้ามาได้ยังไงวะ
ทำเชียร์อะไรเพื่อนกู ตายแล้ว
ชุบดิ
มึงจะไปไหนสัตว์กูตามด้วยไอ้เหี้ยยิงเพื่อนกูเหรอ แม่ทะลุ มึงยิงเพื่อนกูอ๋อ ฮะ
เพี้ยนเพี้ยน
ไอสัตว์ คิวมึงเจงอ๋อ โผล่หน้ากู อ๋อ อ่าน ตัวกูลอยเลยเพื่อน โอ้อาร์ตมันมีอีกตี้มาอีกแล้วสัตว์ พวกมึงอะช่วยกูด้วย ไอ้อาร์ตมีคนจำไปหา
ได้ <laughs> ว่ากูจะไปหา
โอ้เพื่อนมาขอบคุณมาก เอาละกูรู้สึกไม่ดีเลยได้ยินเสียง โอเคล้มอีกรอบ เอากูมาจากที่นี่ เอากูมาจากที่นี่อ้อระเบิด thanks อาร์ตยื้อสัก6 วิอาร์ตกำลังปั๊ม Phoenix Kit อยู่ กูมาละ
ไหนวะ
อามา yes
กูมองไม่เห็น
เฮ้ยขนาดกู ก็แตกก็แตกก็แตก จะตายแล้วจะตายแล้วกระสุนหมดกระสุนหมดโหลดอยู่โหลดอยู่เอ้ยสวย ฮันแน่
อะไรวะ
อาร์คสตาร์รอกูเลยนะไอเว
คนเดียวเอ้ยจะตายจะตายจะตายวิ่งวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
ล้มแล้วล้มแล้ว
ตรงไหนอะ
โอ้มันเกาะขาวข้างหน้ามึงเลยอาร์ต อ้าวยังไม่เห็นเลยวะ
เฮ้ยไอสัตว์กูถามจริง
คนอยู่ไหนวะคนน่าอยู่ข้างใน
ขนาด เฮ้ยไอสัตว์กูถามจริง กูรูดขนาดนี้มึงยังไม่ตายอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ขนาด
โว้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  60คนนึง โดนไฟกูคนนึง
เฮ้ยก็แตกตัวนึงก็แตกตัวนึงก็แตกตัวนึง
คนนึงอัด ขอปั๊มยามันโดนระเบิดมันโดนระเบิดไฟกูคนนึง
ตายตัวนึง
หรือมันคือแมลงวะ
ด้านขวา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 เอ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
เออแมลงจริงด้วย สัตว์แมลง นัดโหลดกระสุนอยู่ ไอสัตว์แมลงโหลดไปดิอีเหี้ย เอาเราคุณยิงไม่โดนเลยอัดแม้แต่นัดเดียว ว้าว
ระเบิดแบบ เฮ้ย
โว้ยหน้ากู ลบไป30 2คน2เอ้ย3คน3คน มันอันติอันนี้นะอันติเลยมาแล้วนะ เฮ้ยมีอีกที่หนึ่งข้างหน้ากู อยู่ข้างบนที่ที่เราจากมา ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ยทำไมอยู่ดีกูกระตุกวะ
คนมันโลมากตัวข้างหน้าเพื่อนเราอะ ลงแล้วลงแล้ว ยิงไม่โดนเลยสักทีกว่าจะโดนไอ้เหี้ย หน้ากูเลย ก็แตกลบ107ลบ140ล้มล้ม ไอ้เหี้ยคนสุดท้ายปะเนี่ย
คนสุดท้าย
เอาละกูจะขึ้นจากทางข้างล่าง อ้าว เหี้ยเล่นกันสองคนเลยสัส
อุ้ยไอ้เหี้ยเรียกกูสวยว่า888
ยูฟ่า888กระสุนเฮฟวี่เยอะอยู่นะ ครับมันอยู่ไกลมาก ฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกลัวอยู่ข้างหน้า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 กูเลยข้างหน้ากูเลย
ไปละมา ไปอยู่กำลังปีนไปกำลังปีนโอ้ข้างหน้าจริงข้างหน้าจริงมันอยู่ข้างหน้ามึงเลยอ่ะสองตัวสองตัวสองตัวเพื่อนสองตัว
อ้า กูได้ตัวยีนี่ไม่เป็น อ้าช่วยกูหน่อย กลัวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แรงแดงแรงแดงจ้า เฮ้ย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 แรงแดงอยู่นี่แรงแดงอยู่นี่แรงแดงอยู่นี่
โอเคผมลงอยู่เอาละเราไม่มีปืนแล้ว
ตามกูมาตามกูมาตามกูมา อะไร
เอาผมมีลองโบหนึ่งอัน เอาระเบิด ลูกสี่สวยสี่เลย แดงๆวะ เอ้ยแรงๆจริงด้วย อ๋อมันอยู่ไหนอะ
<laughs> เดี๋ยวกูเอาเฮียขอโทษขอโทษขอโทษ
ตายแล้วจะตายแล้วลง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  ลงลงลง
ไอ้ซาเต้
สวยเพื่อน เยี่ยมมาก มึงมันนี่ดิไอ้เหี้ย
มึงโดนกูไอ้สัตว์นะ